อันนี้งบน้อยนะคะงบน้อยวัดดวงเนาะ แม่จ๋ากดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนูเหมือนเดิมนะคะ กดเข้ากลุ่มลาวงบน้อยได้เลยนะคะใครที่สำหรับแคปไม่ทันนะคะ เข้าไปรับราวงบน้อยที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเข้าไปรับราวงบน้อยที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ อุ้ยจริงเหรอ เฮ้ยกูว่ายากชัดละ อ่ะแม่ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะแม่จ๋าใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หนูนิดหนึ่งนะคะแล้วพิมพ์ว่าราวงบน้อยมาแม่จ๋ากดแชร์แล้วพิมพ์ว่าราวงบน้อยกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าราวงบน้อยมาค่ะแม่ขอคนละหนึ่งแชร์นะ ลาวงบน้อยวันนี้กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆใครพร้อมแคปแล้วไปแคปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะใครพร้อมแคปแล้วแคปที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะสำหรับใครรีบไปทำธุระกดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ นะคะแม่แม่กดลิงก์ด้านล่างครบหนึ่งร้อยคนหนูจะเริ่มเขียนทันทีลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะกดเข้าไปหนึ่งร้อยคนเจ๊นุกจะเริ่มเขียนทันทีค่ะแม่ กด double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนกด double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้ค่ะ <coughs> กด double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ แม่เจ็บคอเหรอ
ไม่มันเหมือนแบบว่าระคายแบบ มันแบบว่ามันแบบมันยังไม่รู้เดี๋ยวจะตรวจอ่ะ
ไปตรวจเลย
เดี๋ยวออกมาก่อน
ไปเลย
ให้เข้าไปอยู่ใกล้
ไปเลย กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ ห้อง วี พี หน่อยเจ๊ห้อง วี พี ทักแชทข้อความเพจนี้ได้เลยค่ะ นะคะใครพร้อมราวงบน้อยวันนี้แล้ว กดแชร์แล้วขอหัวใจรัวๆค่ะใครพร้อมแคปแล้วนะคะ ใครพร้อมแคปแล้วบ้าง กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนตอนนี้ได้เลยนะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ double click ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนขอคนละหนึ่งแชร์ด้วย นะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยค่ะราวงบน้อยวันนี้นะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยเด้อ อ่าใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมา มีตัวฟันมีตัวฟันไหมฟันห้าค่ะวันนี้ราวเจนุขออนุญาตรูดไปที่ห้านะคะ ฟันรูดห้านะคะหวยราววันนี้เจนุกชอบเลขห้าค่ะ ฟันรูดห้าค่ะ นะคะใครเป็นสายรูดสายวิ่งสายฟันนะคะเจนุกชอบรูดห้าค่ะ นะคะเจนุกเปิดกลุ่มฟรีให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะกดเข้าได้เลยทันคือทันนะคะไม่ทันเอาเป็นวันหลังเลยค่ะวันนี้ลาวพัฒนาเจนุกชอบรูดห้าค่ะใครเป็นสายวิ่งสายรูดห้านะคะใครเป็นสายวิ่งสายรูดสายฟันเจนุกชอบรูดห้าค่ะแม่ขาวันนี้หนูเปิดกลุ่มฟรีให้กูอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่นะลิงก์นี้เป็นลิงก์กลุ่ม ไลน์ แอดเข้าง่ายแอดง่ายค่ะลิงก์ลิงก์นี้เป็นลิงก์กลุ่ม ไลน์ แอด ไลน์ลิงก์ ไลน์ กลุ่มนะคะ ลิงก์นี้เป็นลิงก์ไลน์กลุ่มแอดง่ายเข้าง่ายค่ะแม่รีบเข้านะคะทันคือทันไม่ทันคือวันหลังเลยค่ะ เลขตัวแรกนะคะเจนุกชอบรูดห้านะคะใครสายวิ่งสายรูดนะ ย้ำว่ากดฟรีเข้าฟรีนะคะ สี่หนึ่งห้า
อ๋อนี่ อันนี้
สี่หนึ่งห้า
เคสได้อยู่ไหนอะ อยู่ในนี้ขวดแก้ว อยู่นี่แล้วที่ชาร์จแบตคือที่
สองห้า แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เจ๊ขอดูเลขสามตัวแป๊บหนึ่ง
นี่นี่ไปทิ้งด้วยไปทิ้งด้วย
ขอดูเลขสามตัวแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่งเหรอ ห้า ห้าหนึ่งสองเหรอ
ก่อนเห็นแล้ว วันนี้เรา
สองหนึ่งห้าเหรอ
ไหนที่ชาร์จแบตอะ ยังไม่หาเลย
ฟังมาจากไหนที่ใช้แบบ
แบบนี้มี
นี่
เอานี้
เอฟ เอออันนั้นที่ชาร์จแบตเทน
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
นี่ไง เฮ้ยอย่าเพิ่งตี
ใครจะเข้ากลุ่มหวยลาวกด เข้ากลุ่มได้เลยนะคะ อันนี้คือกลุ่มหวยลาวนะคะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้มีห้าหนึ่งห้าหนึ่งเนาะ ห้าหนึ่งนะคะห้าหนึ่ง
นี่ว่าแล้วมันต้องดูอยู่
ห้าหนึ่งห้าสอง กดเข้ากลุ่มฟรีที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าอะไรอีกเดีย ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าอะไรอีกดีวะแป๊บนึงนะทุกคน ห้าหนึ่งห้าสองเหรอห้าสามจะมาไหมวะ
เล่นชาเย็นกันนะ
ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าหนึ่งห้าสอง
วันนี้ให้ต้องเล่นเกม
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสี่แล้วกันนะคะ
วัน อะไรนะ
แต่เน้นไปที่
วันนี้วันศุกร์หรือเปล่านะ ทำไมไม่เล่น
อ้าว ไอ้ที่ตาย บินเส้นทางเป็นที่ภูเก็ตสองร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อเที่ยว
ร้องไห้นะแบบเนี้ย
ตั๋วเครื่องบินภูเก็ตเนี่ยสองร้อยหกสิบบาท มึงไปมาสองพัน
เดี๋ยวเอาหมดเลย
โอเค โอเคซัมนี้ ซัมนี้ซัมนี้ ซัมนี้ซัมนี้ซัมนี้ ชอบตามไม่ชอบผ่านมา โอเคชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ โอเคนะ
นี่นี่ไม่ทิ้งอะ ทำไม
นี่แหละแค่นี้แล้วจบ งบน้อยชอบตามไม่ชอบผ่าน